สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก วิโรจน์ซัดภูมิใจไทย ผิดคำสัญญากี่ครั้งแล้ว ยันก้าวไกลเดินหน้าต่อไม่ลดละ ต่อให้รู้ว่าข้างหน้าเป็นเหว วิโรจน์ซัดภูมิใจไทย ตระบัดสัตย์ผิดคำสัญญากับประชาชนกี่ครั้งแล้ว หลังวอล์กเอาท์โหวตร่างรัฐธรรมนูญวาระ 3 ยันก้าวไกลเดินหน้าต่อไม่ลดละ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีพรรคภูมิใจไทย วอล์กเอาท์ในการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ วาระที่ 3 ว่า ไม่อยากให้ความเห็น ประชาชนจะต้องประเมินการกระทำในวันนี้ของพรรคภูมิใจไทย เทียบกับคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนเอง และต้องเอาการขอโทษและการผิดสัญญาที่ผ่านๆมามาประเมินด้วย แต่เนื่องจากมีการพาดพิงถึงการตัดสินใจที่เคารพคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนของพรรคก้าวไกล จึงจำเป็นต้องออกความคิดเห็นเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจว่าพรรคไหนยึดมั่นกับคำมั่นที่ลั่นวาจาเอาไว้กับประชาชนและควรเป็นที่ฝากความหวังของประชาชนต่อไปได้ นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าต้องถามพรรคภูมิใจไทยว่าที่ผ่านมาตระบัดสัตย์ผิดคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนมากี่ครั้งแล้ว ตั้งแต่กรณีตัดสินใจร่วมรัฐบาลเพื่อให้เผด็จการคสช.ได้สืบทอดอำนาจ และอีกครั้งหนึ่งที่เคยออกมาขอโทษประชาชนในการลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่ 1 จนวาระที่ 3 ก็ยังจะมาวอล์กเอาท์อีก ภูมิใจไทยอ้างว่าเห็นด้วยกับแนวทางของประชาธิปัตย์ที่ให้ชะลอการลงมติไปก่อน แล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกครั้งก็ฟังไม่ขึ้น เพราะสส.พรรคประชาธิปัตย์หลายคน โดยเฉพาะนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคผู้ยื่นญัตติก็ยังอยู่ลงมติทั้งยังได้ลงมติเห็นชอบในวาระที่ 3 ด้วย นายวิโรจน์กล่าวอีกว่าเหตุผลที่พรรคภูมิใจไทยอ้างว่าการลงมติในวาระ 3 ของพรรคร่วมฝ่ายค้านและเป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นการกระโดดลงเหวฆ่าตัวตายเพราะการลงมติในวาระที่ 3 ต้องพึ่งเสียงสวอย่างน้อย 84 เสียงตนยืนยันว่าเรื่องที่สวจับเอาร่างรัฐธรรมนูญเป็นตัวประกันและขัดขวางการคืนอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอธิปไตยที่แท้จริง มีหรือที่พรรคการเมืองมีประสบการณ์ยาวนานอย่างพรรคภูมิใจไทยจะเดาสถานการณ์ไม่ออกถ้าเดาไม่ออกจริงๆจากเหตุการณ์ในการลงมติวาระที่2ที่สวขอแก้ไขเพิ่มเติมให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมีผลกับอีก38มาตราทั้งที่ร่างนั้นได้ผ่านชั้นกรรมาธิการมาแล้วก็ควรจะตาสว่างรู้ตัวได้แล้วว่าพฤติกรรมของสวชุดนี้เป็นอย่างไร ประชาชนส่วนใหญ่รู้ดีว่าสวชุดนี้คือตัวฉุดรั้งการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของประเทศเป็นกลไกสำคัญที่เผด็จการวางเอาไว้เพื่อขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราที่เกี่ยวข้องกับการคืนอำนาจอธิปไตยให้ประชาชนต่อให้รู้ว่าข้างหน้าเป็นเหวเป็นกองไฟหรือมีมวลชนจัดตั้งใส่เสื้อกลับด้านมายืนรอคุกคามอยู่ถ้าเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้ให้คำมั่นเอาไว้กับประชาชนพรรคก้าวไกลก็จะขอรักษาคำมั่นไม่มีการชักแม่น้ำทั้งห้ามาเป็นข้ออ้างในการทำผิดคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนายวิโรจน์ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดประตูบานแรกของการพัฒนาประเทศและดึงประชาชนทั้ง 67 ล้านคนออกจากช่องแช่แข็งเพื่อให้กติกาของประเทศสามารถตอบสนองความฝันของประชาชนที่ต้องการที่จะมีสิทธิและเสรีภาพมีโอกาสที่เสมอภาคที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปอย่างไม่ลดละ ประชาชนคงต้องถือโอกาสนี้ถามพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ว่าในเมื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกอ้างว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเข้าร่วมรัฐบาลถึงกับบรรจุเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลย่อมถึงเวลาแล้วที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์จะต้องตอบประชาชนว่ายังคงร่วมรัฐบาลต่อไปอีกหรือไม่นายวิโรจน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ